เจฟเขาไม่สะทกสะท้านนะคะ
สักหน่อยว่าคุณซาเตอร์
เออเออเออมาสิมาสิ ว้าย เธอใกล้เกินเธอใกล้เกินเอา
เฮ้ยคุณ
ตอนนั้นน่ะตัดสินใจคือแบบพอเป็นพี่ไมค์ชวนผมก็รู้สึกว่าอยากทำเลย เพราะว่า คือผมรักพี่เขาในเชิงแบบในว่าแบบเป็นคนหนึ่งที่เรา
คุณ mini heart ให้เมื่อกี้อ่ะ
จริงๆมันเป็นคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนน่ารักมากแล้วเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งแล้วก็เชื่อว่างานเขาจะออกมาดี
อ่า
คือเจฟคือเขาเป็นคนที่หล่อแล้วก็แบบ
เออ เออ
หุ่นก็ดีแบบ
เอาละ
เซ็กซี่มากเลยครับ
เออแล้วยังไงต่อฮะ
ครับ
ถูกต้องเลยไหม
ร้องเพลงเก่งด้วยครับ
ใช่เวลาเราชมเราต้องมีความจริงใจนิดนึง
ร้องเพลงเก่ง อ่ะ
พี่ไมค์เนี่ยคือตลอดการถ่ายทำเนี่ยเขาก็จะเข้ามาช่วย แบบตลอดใช่แบบว่า เลือดต้องมีเลือดบนหน้าอะไรเงี้ยเขาบอก
อ่า
โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมีทีมเอฟเฟกต์ทำให้
อ่า
ผมก็ไปที่เต็นท์เดินไปที่เต็นท์
ค่ะ
ทีมเอฟเฟกต์นั่งรออยู่แล้ว เป็นพี่ไมค์เอง
<laughs> เธอพี่ไม่เธอทำเองอีกแล้ว
ใช่
เขาทำได้ทุกอย่างเลย
อะไรอย่างเงี้ยส่งมาให้ผมตลอด
<laughs> คุณเจฟคุณทำได้ไหมล่ะ
เป็นผมอีกแล้วเหรอฮะ
เออ
ผมเปลี่ยนเป็นเพลงร้องเพลงให้ฟังได้ไหม
เออ
โอ้ คุณเจฟจะมีเปิดคอนเสิร์ตฟรีวันนี้นะครับ
เปิดคอนเสิร์ตตรงนี้พี่ไม้เราไม่ต้องวางบิลนะคะเพราะว่าอันนี้อยู่นอกเหนือสคริปต์
อ๋อไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนค่าลิขสิทธิ์อีกครับ
<laughs>
คือจะบอกว่าคิดชื่อแบบว่าให้ตัวอักษรข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนกับชื่อจริงของทุกๆคนครับผมอย่างนิ้งเนี่ยก็ตัว
อ่า
N ก็เนียว
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยเจฟผมแบบ จอฟฟี่ เอ๊ะ
ใช่จอฟฟี
จัฟ่ก็ไม่ได้
จอฟฟี่ชื่อน่ารักมาก
เอออะไรเงี้ย
คุณแล้วเวลาเปิดตัวออกมาจอฟฟี่แล้วคุณยิ้มยังไงคุณยิ้มยังไง
อ๋อ
เออไหนลอง
คุณเจฟคุณยิ้มยังไงสมมติเปิดตัวออกมาปึ้งเลยนะคือทุกคนออกมาแบบเนียอุ้ยเนียเนียก็จะต้องเป็นผู้หญิงสวยๆฮะ
ไหนลอง
ครับผม
เปิดตัวเนียออกมาปึ้งเปิดตัวออกมาจอฟฟี่
ครับผม
แก
แต่พี่ไมค์เขาบอกว่าเขาต้องตั้งชื่อจากชื่อของตัวเองใช่ไหมมันก็ต้องเป็นตัว
ถูกต้อง อ่า อ่า
M ครับ
ต้องมีตัวเอ็มพี่ไหม
ไม่ได้แบบ เมียวโมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไงตอนแรกกะจะตั้งอย่างนั้น
เธอแล้วแวมไพร์ชื่อเหมียว
ดีแค่ไหนแล้วที่พวกเราไม่ VA
ชื่อแมว หา
เดี๋ยวนะถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนั้นแล้วเราจะเรียกกันยังไงวะพี่เมียวเรียกเบกกี้เรียกพี่เมียว
เออ
ทรงมันก็ไม่ได้เนาะเออโอเค
พี่เมียว
เออ
เป็น V แล้วแหละเดี๋ยว
จอฟฟี่
จอฟรี
จอฟฟี่เราจะไม่สามารถจริงจังได้เลยเรื่องนี้
โอเคครับผม
ถูกไหมกำลังจะบินไปกัดคอแกพี่เหมียวมา
พี่เมียวกัดคอฉันอย่างเงี้ย